ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ต้อมอยู่หน้าลาน Central World นะครับผม หน้าตรงเขตปทุมวันนะครับนี่ครับสี่แยกราชประสงค์นะครับ เพื่อนๆก็ทราบดีนะครับ ตอนนี้ก็เปิดไฟต้นคริสต์มาสแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ เมื่อเวลาประมาณ 6:30 นะครับ เป็นต้นไปนะครับ ถึงปีใหม่นะครับผมนี่ครับก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ เดี๋ยวต้อมจะพาเพื่อนๆเดินไป ไหว้พระพิฆเนศก่อนนะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ ครับ นี่ครับดูต้นไม้ครับสวยงามนะครับ นี่ก็คือ ช้างนะครับ แล้วก็ม้าลายนะครับที่ประชาชนนำมาถวายนะครับ พระตรีมูรตินะครับผมมาและก็พระพิฆเนศนะครับ นี่ครับ อันนี้ช้างนะครับ นี่ครับคือพระ พิฆเนศนะครับมาไหว้กันก่อนนะครับ ขอศีลขอพรนะครับ ให้เดินทางปลอดภัยนะครับทำอะไรให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมเพลงเฮงปังปังนะครับผมเพื่อนๆครับ มาชวนมาไหว้กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปชมงานนะครับ อันนี้คือพระตรีมูรตินะครับผม มาขอพรนะครับ เพื่อที่จะได้สมหวังนะครับ ตามสิ่งที่เราปรารถนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักนะครับ ธุรกิจการงานนะครับผมการค้าขายนะครับผมและเรื่องสุขภาพนะครับพระตรีมูรตินะครับผมก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นไหว้เสร็จแล้วก็พามาเดินในห้างหน่อยนะครับ พาเพื่อนๆนะนี่ชั้น G นะครับ ชั้น G นะครับผม พาเดินไปเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ใส่แมสหน่อยครับ ใส่แมสหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับผม บางท่านก็ไม่ได้ใส่บางท่านก็ใส่นะครับ อันนี้ครับด้านในก็จะมีต้นคริสต์มาสเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีร้องเพลงด้วยนะครับ นักร้องก็มาร้องขับกล่อมเพลงครับไพเราะมากเลยนะครับเสียงดีนะครับ เสียงดีเลยนะครับนี่ครับพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ทักทายกันนะครับต้อม ชาแนล53เองนะครับผม มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าวันนี้เปิดต้นคริสต์มาสแล้วนะครับ เป็นแลนด์มาร์คนะครับ เป็นแลนด์มาร์คและเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามนะครับผม ต้นคริสต์มาสที่นี่ก็สูง 35 เมตรเลยนะครับ ใหญ่โตมากเลยนะครับ แล้วก็ มีงานด้วยนะครับ มีงานเรื่องอาหารการกินอะไรอย่างนี้นะครับ เรียกว่า street food นะครับ street food Bangkok นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลนะครับผัดไทยราดหน้านะครับข้าวมันไก่ผลไม้นะครับมีทุกอย่างครับให้เลือกสรรนะครับ นี่ครับ Bangkok Street Food นะครับผม นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็น มะขามนะครับ มะม่วงนะครับ ทุเรียนนะครับผมแล้วก็ส้มโอนะครับ แตงโมนะครับมะละกอนะครับ ลองกองอะไรต่ออะไรมีเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็เป็นกุ้งนะครับเป็นอาหารทะเลนะครับ เป็นผัดไทยนะครับ ผัดไทย อส่วนนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับผม ผัดไทยหอยทอดอส่วนนะครับ ให้เลือกสรรเลือกทานกันนะครับผม นี่ครับน้ำนะครับหิวน้ำก็แวะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้มยำกุ้งนะครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับผม <laughs> งานก็จะมีถึงสิ้นปีนะครับสตรีทฟู้ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลาเผานะครับ แล้วก็หอยแครงนะครับ ตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับผม นี่ครับโอ้ใหญ่มากเลยนะครับ คำเดียวอิ่มเลยนะครับผม ครับ นี่ครับต้นคริสต์มาสนะครับผมต้นเล็กหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็สวยๆนะครับ นี่ครับ มังคุดเอยนะครับ มะม่วงเอยนะครับผมแล้วก็ ขนุนนะครับมะละกอนะครับมีทุกอย่างนะครับผลไม้นะครับ ผู้คนก็เยอะมากครับเขาเรียกว่าแฮชแท็กคนเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับชุบแป้งทอดนะครับ กุ้งชุบแป้งทอดนะครับผม นี่ครับอยากทานอะไรอยากกินอะไรนะครับ แวะมาเลยนะครับ ลองท้องก่อนจะไปเข้างานนะครับผมก็จะเป็นโชว์ยิ่งใหญ่นะครับส่งตรงจากญี่ปุ่นนะครับผม นี่คือหอยเชลล์นะครับผมหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์ย่าง เนยนะครับ นี่ครับใส่เครื่องด้วยนะครับ หลากหลายนะครับ แล้วแต่ท่านจะชอบอะไรนะครับ แนะนำเลยนะครับผม ครับ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ครับกุ้งนะครับผม แล้วแต่นะครับว่าจะซื้อหรือว่า จะทานเมนูไหนนะครับ แล้วแต่ท่านนะครับผมชุดใหญ่550นะครับผม โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับปาท่องโก๋นะครับปาท่องโก๋สังขยานะครับมีนะครับ นักท่องเที่ยวจีนชอบมากเลยครับผม <laughs> ประเทศจีนก็มีนะครับปาท่องโก๋นะครับยังมากินประเทศไทยครับ อันนี้พาเดินเข้างานเลยนะครับผม นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คจุดใหม่นะครับแลนด์มาร์คจุดใหม่ครับของช่วงเทศกาล คริสต์มาสของทุกๆปีนะครับ แล้วก็เทศกาลปีใหม่ครับก็พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับ Central World นะครับผม นี่ครับสวยงามนะครับ ก็มีบรรดานะครับประชาชนนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยครับ หลายมุมเลยนะครับ มีต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆนะครับ ให้ชมด้วยนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ แต่ละบริษัทก็มาเปิดอีเวนต์ตรงนี้นะครับผม นะครับชมไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ
อ๋อแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว ตอนนี้เชื่อว่าน้องนาวเนี่ย
ครับผม
กระเป๋าสั่นแล้ว ต้องซื้ออย่างแน่นอนแล้วบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยปกติเนี่ยค่ะเขาจะมีของแถมให้ด้วยนะ
คริสต์มาสมีหลายนะครับผม ช่วงนี้คนยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับเราเพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวอีก
มีกระเป๋าให้ Yellow Flip Sport นั่นเองแฟนคลับรออยู่แล้วด้วยแฟนคลับคะส่งให้กำลังใจกันได้นะ
วันสองวันนี้ก็จะพึบเลยนะครับผม ตรงข้ามก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับผม
อยากให้
แล้วก็โรงแรมนะครับโรงแรมอโนมานะครับผม
โอ้โห ชอบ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  ฮะ
ทางนู้นก็จะเป็นสี่แยกราชประสงค์นะครับโรงพยาบาลตำรวจประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นบูธของโคคาโคล่านะครับผม
เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว ยัง เลย เกมนี้เกมของพิซซ่านะคะจริงๆมีลูกหยอดด้วยนะ
นะครับถ่ายให้ดูนะครับ
ระวังเคาน์เตอร์หยอดนะน้องนาวระวังเคาน์เตอร์หยอด
360 องศาเลยนะครับผม
หยอดด้วยนะ
มีหลากหลายบูธนะครับมา แนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้เข้ามาถ่ายรูปนะครับกูริโกะพ็อกกี้นะครับผม นะครับมาถ่ายรูปกันเลยนะครับ ครับผม Central World นะครับ Great Celebration นะครับผม 2023 และ 2024 นะครับผม นี่ก็เป็นงานของ อีเวนต์นะครับอีเวนต์ของ พิคาชูนะครับพิคาชู Dance นะครับจาก 30 พิคาชูนะครับผลงาน event director นะครับชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับก็จะมาแสดงที่นี่นะครับให้ เหล่า FC ได้ชมกันนะครับนี่ครับคนดูทั้งข้างบนและข้างล่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ พิกาชูนะครับผมแล้วด้านหลังก็จะเป็นต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับผมทำจากไฟ LED นะครับสูง 35 เมตรนะครับ เรียกว่าใหญ่สุดใน Southeast Asia นะครับผมครับหรือว่าตะวันออกเฉียงใต้ของเรานะครับ นี่ครับเป็นจุดเช็คอินนะครับหรือจุดชมวิวที่สวยที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็ จะมีเซอร์ไพรส์ของปิกาชูนะครับผมมาแสดงให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ครับครับสวยงามมากเลยนะครับงานก็เริ่มตั้งแต่ 27 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับถึงหลังปีใหม่เลยนะครับผมมีให้ถ่ายรูปกันนะครับรีบๆมากันได้เลยนะครับผม ครับ ครับคนเยอะนะครับคนเยอะนะครับพาลูกๆเด็กเล็กแดงมากันเยอะแยะเลยนะครับและนักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นโฆษณานะครับของห้าง Central World นะครับ ผู้คนก็ทยอยมากันนะครับ ยิ่งดึกยิ่งคนเยอะเลยนะครับผม ครับสวยๆนะครับพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับแล้วก็ตาม ต้นไม้ก็จะแต่งด้วยไฟนะครับสวยงามนะครับนี่ครับ ถ่ายจากด้านนอกมาให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม นี่ครับต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับทำจากไฟ LED นะครับสูง35เมตรนะครับผม เรียกว่าใหญ่สุดใน Southeast Asia นะครับผมครับหรือว่าตะวันออกเฉียงใต้เรานะครับ ไทยเป็นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับที่ Central World นะครับ มาเช็คอินนะครับมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับสวยงามเลยครับสวยงามนะครับอากาศก็สบายๆนะครับเย็นๆนะครับผม นะครับก็เรียกว่าเริ่มเข้าคริสต์มาสแล้วนะครับเดือนแห่ง เฉลิมฉลองนะครับผม นี่ครับ ด้านตรงข้ามก็จะเป็น โรงพยาบาลตำรวจนะครับนี่ครับต้นคริสต์มาสสวยมากเลยนะครับผม สูง35เมตรนะครับ นี่ครับ แวบแวบวับวับเลยนะครับผมนี่ครับ แล้วก็ตัวมาสคอตนะครับ pikachu นะครับผมยักษ์เลยนะครับยักษ์ใหญ่นะครับนี่อันนี้จะเป็นด้านในนะครับก็จะมีร้องเพลงนะครับ เพราะมากเลยนะครับผมก็ไม่กล้ายืนนานนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผมอันนี้ครับคนมากมายเลยครับ เยอะแยะเลยนะครับผม เบียดเสียดกันหน่อยนะครับใครที่มีกระเป๋านะครับก็สะพายไว้ด้านหน้าด้วยนะครับครับจะมีมิจฉาชีพนะครับเข้ามานะครับผมระมัดระวังด้วยนะครับ ทางงานก็จะประกาศเป็นระยะระยะนะครับ เรื่องความปลอดภัยนะครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่เยอะนะครับคอยดูนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับผม ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับผม ก็ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ นี่ครับ Light Up Christmas Tree Celebration นะครับผม ครับ นี่ครับก็ดารานะครับเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้วนะครับมาถ่ายให้เห็นแวบๆนะครับเพราะว่ายังไม่แสดงนะครับ ครับส่วนต้อมก็จะอยู่ไม่ถึงการแสดงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเสียงเพลงนะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับว่างานเริ่มแล้วนะครับ ให้มาถ่ายรูปกันนะครับมาช้อปปิ้งนะครับมาเฉลิมฉลองกันได้เลยนะครับผม ใกล้เทศกาล คริสต์มาสแล้วนะครับและก็ใกล้ปีใหม่ แล้วนะครับผมนะครับที่นี่เลยนะครับที่เดิมนะครับ Central World นะครับผม ครับถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะครับ นะครับก่อนที่ผมจะกลับนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมต้อม ชาแนล53นะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับสวัสดีครับ